Hold me like you won't never let me go. ว้าวไหนลูกอยู่ไหนเจลปืนไปเล่นเลย
อยู่ข้างหลัง
หลังฉันเหรอ
ไม่ใช่หลังกู
สวัสดีครับ เจล
สวัสดีครับ
เจลปืนมาเล่นเร็ว Because I'm living all I just play ไหน ไว้น้อง น้อง
แล้ว
ร้องด้วย
ระวังเล็บมันจิกนะ
น้องร้องด้วย
มาเดินมา
มันกระโดดเป็นแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันกระโดดอ้า
โอเค
หน้าหักหน้ามันลงมันอะ แมวอะไรโดดจากพื้นเอาหน้าลง ตัวมันสั้นนะเนาะ
ครับ
แล้วแบบมันเดินแล้วแบบท้องลากพื้นอะทุกคน So kiss me as my ทุกคนจะมาบอกว่าสุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ
Happy New Year
ก็ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะครับ Happy New Year น้องดังสวัสดีพี่มิกสวัสดีครับ พี่เจลมีคนบอกหล่อมาก
ขอบคุณครับ
ก้าวใจปะ
โหทรงเสียมากเลย
เออ
โอ้
โอ้โอ้โห โม่
โห
เป็นหรอเป็นไรหิวพี่มิกเทเกิน
อะไรวะ
ดังมาเที่ยวบ้านพี่เร็ว
ดังพันกร
น้องดังพันกรมาเที่ยวบ้านพี่เร็ว จะฟ้องพี่น้องไม่ยอมนอนอ้าอย่าเพิ่งฟ้องน้องไม่เคยมาไลฟ์นานแล้วอะ พี่ต้าอู่น่ารักมากเจอตัวจริงอย่างหล่อเอ้ยปากหวาน มีแผนจะเปลี่ยนสีผมไหมครับ อู่ว่าอยากเปลี่ยนสีแล้วแต่ว่า อู่ไม่กล้าย้อมสีดำใช่ปะเจลถ้าย้อมมันจะพังปะวะ
ไม่พังหรอก
อ้าว
ยอมไปเถอะ
จริงปะเนี่ย
ถึงผมจะเส้นหนาขึ้น
จริงเหรอวะ
จริงมันเป็นเม็ดสีเข้มไงมันจะเม็ดใหญ่
พี่เจลขายหล่อแล้ว เออ เดี๋ยวนี้เขาขายหล่อแล้วนะ คิดถึงเหมือนกัน เอ้ยหวัดดีคุณ เจลมีปรีดแล้ว พี่อู๋มีอะไร พี่อู๋มีไดโน่ไง โอเคกำลังไปดังเอาให้จริงดีกว่า รัชดาสามสิบสอง Falling on the rooftop. Oh baby tell me why you have to go. 'Cause this pain I feel it won't go away. I'm the feel มาถอดคอนแทคเลนส์กันดีกว่าทุกคน ถอดไม่ออก เฮ้ย ตัวอะไรผ่านหน้าไป จับได้แล้ว โอ๊ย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  ไปกินขี้มาเหรอทำไมเหม็นจัง ไอเจลน้องไปอาบน้ำได้แล้วเหม็นขี้ ไปไปไป น้องน่ารักน้องบอกปล่อยฉัน
ไม่เหนื่อยเหรอ
สวัสดีครับเฮ้ย มันชอบดมตีนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูดิเจล มันดมเล็บตีนอู่ทุกคน Can nobody do it like you อ๋อเออว่ะจับแมวแล้วก็ไปจับตา Hey baby baby and no I'm officially missing งับหัวน้องเลยได้ไหม ได้ไหม <laughs> สงสารน้อง สงสารน้อง เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหมมาเล่น คิว แอนด์ เอ กันหน่อยดีกว่าคิดถึงยังเลย คิว แอนด์ เอ กันหน่อยเร็ว แมวพันธุ์อะไรเหรอครับพี่เจล
มันกิน
อะไรนะมังกี้
มันกิน
มังกี้ก็คือลิงนี่
มันกิน
เอ้ยสิรินัทมาดูอ่ะฟังเพลงอยู่นะสิรินัท Officially Missing You อ่ะ Officially Missing You เนี่ย เอ้ยน้องบอสสวัสดีครับ
ทำไมไม่เห็นเลย
อันนี้คือน้องโตโต้ใช่ปะ
เออ
น้องโคตรเก่ง พี่อุ๋ยแกล้งน้องปี๊ดพี่อุ๋ยบอกว่าเล่นเท้าแล้วก็เอาไปจุ๊บอุ๊ยป๊อกเลย เหนื่อยมาก วอล์กเกษตรแฟร์มาเมื่อไหร่ครับ ไม่มีเวลาตัดเลย Do I like you วันที่สี่วันที่สี่วันที่สี่ ชื่อวงยังไม่มาเดือนนี้แน่นอนใช่ป่าวะเจล ใช่ปะ
รอติดตามต่อไป ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
Can nobody do it like you เจลขายรอห้านาทีดิ แล้วผมเปียกอะไรขนาดนี้วะ Can nobody do it like you Every little thing you do Hey baby stay stays on my mind and I วันที่สี่ไม่ว่างพอดีมีคนชวนไปนู่นไปนี่แล้วอะครับ ไม่น่าจะได้ทำอะไร เออเขาบอกปี๊ดเป็นหมาพันธุ์อะไรเท่าที่เห็นจะเป็นไซบีเรียนนะอืม เจลมีคนถามว่าน้ำหนักลดไปกี่โลแล้ว กูผอมลงปะวะ
มันไม่เชิงลดอะมันมันเท่าเดิมอะแต่ว่ากล้ามเนื้อมันเยอะขึ้น ใช่ ต้อง
เจลมึงว่ากูผอมลงปะ มึงว่ากู
ฮะ
มึงว่ากูผอมลงปะ
อุ้ยผอมลงสิบโลได้ฮะอันนี้
แล้วว่ามึงว่ากูหน้าตาดีปะ
โหหน้าตาดีวันนี้หน้าตาดีทำอะไรช่วงนี้แบบราศีดูจับนะเอาดี
ไม่ต้องพูดมากหรอกช่วงนี้กูร้องเพลงเพราะเป็นไงบ้างวะ
ร้องไม่เพราะอยู่แล้วไงประเด็นคือเราร้องไม่เพราะอยู่แล้วแบบเสียงมันแบบ คือแบบเหมือนเปิด master ฟังอะทุกวัน
ซิกแพคซิกแพคกูเป็นไงบ้างตอนนี้
ให้สิบก้อน
อืม
แบบสิบก้อนอะ คือแบบ แข่งวอลลองแข่งวอลกายดูไหมรุ่งนะเอาจริง
อืมแล้วมึงว่าแบบสำหรับกูตอนนี้มึงเป็นไงบ้างวะกูแบบดูโอเคป่ะรูปร่างหน้าตา
โหหน้าตาดีสุดแล้วคือจะบอกให้เลยว่าออฟโรดบอกว่าเป็น visual วงใช่ไหมสู้ต้าอู่ไม่ได้ตอนนี้ต้าอู่ visual เออความสามารถอะไรทุกอย่างมาเต็มอ่ะใช่ปะ
อืม เออจริงเหรอ
เออ
มึงว่าแบบถ้ากูไปเป็นพระเอกนี่กูรุ่งป่ะวะ
เอาช่องไหนพูดมาอย่างนี้ดีกว่าเอาช่องไหนเอาช่องไหน แบบช่องไหนก็รอด
เอาคืนมาด้วยเฮีย โอ้ตะคริวกิน เราก็ใช้ชีวิตกันอย่างนี้อยู่แล้ว เราใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่แล้ว พูดถูกปากไอ้น้อง เออพูดถูกปากอะนะเนาะแบบนี้มันคุณนินจาสวัสดีครับ น้องปีนมีขนกี่เส้นครับมีสองเส้นเส้นยาวกับเส้นสั้นครับใครบอกซองเปล่า พูดอย่างนี้ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก ฉันมีเงิน ใครพูดอย่างนี้ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก ถูกหูไหมพี่อู๋ถูกหูถูกหูอันที่มันได้เงินก็ถูกหูแหละปีดดังไหมคะอู้ปีดคนฟอร์เป็นหมื่นแล้วปะ
ใช่
ไอปีดเนี่ย
ปื๊ดไอ้สัตว์
เออปืดเนี่ย
หนึ่งห้า
ปีดปีด ปีด ปีด ทาดาดาดาทัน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 ทาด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 ันทันทันปืนนี่ใครอยู่ในห้องเนี่ย น่ารัก น่ารักมากเลย
ไอ้อูมึงทำอะไรลูกกู
น่ารัก
ฉันว่าเธอคนนี้แต่ในเรา
ไอ้ไปไปอยู่ในเสื้อฉันแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ๊ยแขนติดโอ๊ย โอ๊ยหนูขอโทษไม่แกล้งแล้วเอาไม่ ขอโทษได้ไหม เสียงร้องหนูน่ารักเกินไปอ่ะ เดี๋ยว
มองไม่เห็น
เป็นอะไรเราอ่ะ
กูหา
เป็นอะไร วิ ซิกแพคโอ๊ยไม่ใช่ กล้ามท้องเกร็ง อ้ว บ้านเราใหญ่ไหม
เกลียดกล้ามท้องเลย
บ้านเราใหญ่นะ ไปห้องต้าอู่ดีกว่า เด้ทุกคนนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวจะมีรูปรูปพวกเรามาติดเอาไว้นะเป็นรูปต้าอู่รูปเจลนะฮะ เป็นรูปต้าอู่รูปเจลมีห้องครัวด้วยนะทุกคน มีห้องครัวด้วย บ้านนี้ชื่อว่าบ้านอินซีเดียสกันดั้มหายงอนกันดั้มงอนอะไรกันดั้มมานี่ เอารูปนี้มาติด เอารูปนี้ ปวดห้องครัวดีกว่ายังไม่ได้ใช้เลยไม่มีเวลาทำ อ้าวปิดไฟหมดเลยใช้ไม่เป็นที่ที่ไหน ห้องครัว อาจจะได้แบบ เห็นพวกเราทำ มีทีวีโอ้ยโอ้ยซิกแพคปวดซิกแพคมีตู้เย็นด้วยแต่ไม่มีอะไรในตู้เย็นเลย ต้องทำ vlog เข้าครัวแล้วพี่โอ โหยากแล้ว แต่ว่าพื้นล่างยังไม่ได้จัดเลยอะเล็กไปหมดโอ้ยไปดูห้องต้าอู่ดีกว่า ไม่ให้ดูหรอกดูพื้นที่ส่วนตัว ตอนนี้ยังดูได้ไงเพราะเพิ่งย้ายเข้ามา ก็ ไม่รก แต่ว่า ทัวร์บ้าน ว่าเราอะเนาะเหนื่อยๆเราก็ไม่ได้อยากอยู่ชั้นสามอะเนาะแต่แบบห้องมันก็มีอยู่แค่นี้ ว้า โอ้ โอ้ ไปดูห้องต้าอู่ดีกว่า ของยังรกอยู่เลย ทาดา อุ๊ย อุ๊ย ไฟเป็นสีแดงด้วยอ่ะ นี่จะเป็นมุมไลฟ์ใหม่ของต้าอู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไฟไฟมาติดเพิ่งเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนสีได้ทุกคน มีสปอนเฟอร์นิเจอร์ไหมเออ ขาดกระจกอ่ะ เฮ้ยเสื้อตัวนี้น่ารักมากเลย กลับมาใส่ด้วย นี่นะครับ ห้องน้ำก็สะอาดมากใครบอกห้องต้าอู่รกเถียงเลย เฮ้อ ทาดาเป็นใคร โอ๊ยปวดซิกแพคโอ๊ย อู้ เออมีใครแปลกเหมือนอูไหมอูชอบกลิ่นยูคาลิปตัสมากเลยครับทุกคน แบบ กลิ่นยูคาลิปตัสอะ เออฟิว ไม่ได้เชือด โอ้โห ห้องเจลเลอร์ ไปดีกว่าไม่ให้ดูหรอก ไปลงไปข้างล่างดีกว่า โอ้ โอ๊ยโอ๊ยปวดจริงๆอ่ะ แต่คิวมันกิน คิวมันกิน พื้นบ้านลื่นมาก เพิ่งถู เพิ่งถูบ้าน พื้นบ้านลื่นมาก อู้ แต่เล่นสไปเดอร์แมนเหรอ เอ้ยมันขึ้นไปข้างบนได้ยังไงอะ
ขึ้นจากนี่ไงจากเบาะโซฟา
เก่งจังวะ เก่งจังวะเฟิร์ส เจลเล่นสไปเดอร์แมนนะทุกคน จะพาทุกคนไปดูนอกบ้านพอแล้วดูเยอะแล้ว พอแล้ว
งงอยู่
ห้องเราก็ไม่ได้มีของกินอะไรเยอะแยะหรอกนะ
แต่แค่ดู
อุ้ยอุ้ย ปวดซิกแพคว่ะเพื่อน ปวดแบบกล้ามใต้ราวนมอ่ะ
มันรู้สึกเลยใช่ไหมรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมัน
เออมันรู้สึกแบบเออ
โอ้ย
ไอเจลขโมยสายชาร์จกูไปใช้นะ
นี่ของกู
อย่ามาเก่งนะ
ของมึงอยู่ข้างล่าง
อย่ามาเก่ง
หรือว่าเวอร์ซาเช
หน้ามึงเหมือนไอ้ปี๊ดจังวะไอ้ปืนตามึงเหมือนไอ้ปืนมากเลยอะ ไอ้ปืนมันจะตายห่าไหมนะ
เฮ้ย ไม่ตาย
ปืน
เดี๋ยวลงขึ้นไปลงไม่ได้
ไอ้เว้ย
หันหลังกลับไปสิ
หนูดูมันมันจะปีนขึ้นขวดน้ำ ให้มันล่วงให้มันล้มบ้างมันจะได้แบบรู้สึกเจ็บ
จะได้ไม่ทำอีกใช่ไหม
เออเออมันจะได้ไม่ทำอีกใช่ต้องปล่อยมาร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้ว
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้
ผมช่วยน้องดิ
อ้อนวอน FC ให้ช่วยหนูทีลูก หนูบอกเขาว่าช่วยหนูหน่อยหนูลงไม่ได้แต่หนูขึ้นไปเองอ่ะลูก หนูลงเองจ้า อ่ะอ่ะช่วยขยับกล่อง ลงมาขั้นหนึ่งก่อน ลงมาขั้นโอ๊ย ลงมาขั้นหนึ่งก่อนเร็ว ลงมาขั้นหนึ่งลงได้ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับลงได้มาลงมาก่อน เนี่ยกระโดดหนึ่งสองจ้ำปรูอย่างเงี้ยอ่ะลงเองไม่ให้ไม่ช่วย ไม่เร็วไม่สูงอ๋อเพราะว่ามันมองทะลุลงไปไปข้างล่างไง
อ๋อ
มันก็เลยไม่กล้าลงอ่ะลงมาที่มือ ข้างล่างมันเป็นใสๆลงมาลงมาลงลงมาเร็ว ลงมาข้างล่างมันทะลุเลยมาแล้ว เนี่ยมือพี่อยู่นี่แล้ว ไอ้เหี้ย
ตัดสินใจอยู่
ตัดสินใจอยู่ มันเป็นกระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางโอ้ไม่แกล้งแล้วมาโอ้ไม่แกล้งละโอ้แกล้งไม่ลงหรอกน่ารักขนาดนี้อ่ะ มา เดินมา เดินมา คือเราไม่ได้ต้องการจะลงใช่ไหม
ต้องการเรียกร้องความสนใจใช่
อืม ยังไงอะลูก ยังไง อารมณ์ก็ต้องลงตรงเสื้ออะ <laughs> เราจะเอาอะไรลูก
แล้วเจ็บแล้ว
หันไปหา เอฟ ซี แล้วอ้อนวอนเขาลูกไป หนูอยากลงข้างล่าง หนูลงไม่ได้นี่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  หนูอยากลงข้างล่าง หนูลงไม่ได้ จะต้องทำยังไง ก็มีของเล่น แท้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  แท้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 หนูตูดดำมากเลยลูกหันด้านเลยโอ้ย ตูดดำมากเลยขอโทษ ขออภัยในความไม่สะดวก น้องจะไม่จนน้องจะไปวิ่งจนข้างล่างให้เดี๋ยว ไป
ว่าใจ ว่าใจ
Last love last love I need someone like you
ลอง นี้เปล่า Ready or Not
Someone like you
Ready or Not
อะไร
ของเพเซล
ให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้าย Be my last love เพลงใหม่เหรอ
ใช่
ที่พี่เทคทำใช่ไหมเนี่ย อันนี้พี่เทคทำใช่ เดี๋ยวขอเดาท่าได้ไหมว่าจะมีท่าไหนที่พี่เทคจะทำบ้าง ก็มี
พี่เทคกับพี่คิม
อ๋อทำด้วยกันเลยเหรอ
ไม่รู้
ป้าเขาทำด้วยกันด้วยเหรอ
พี่คิมอ่ะ
ปืนโชว์ตูดเอ้ยหนูแล้วแขนมันติดเสื้อ สวยเนาะ กล้องโคตรดีเลยของเวิร์กพอยต์ปะ
ปรับแต่ง
ไปแล้วทุกคน อย่าฟังพี่อู๋ร้องเพลง Fire อีก
อยู่ในบ้านที่ร้อนยังกับไฟ
Last Love ร้องยากมาก ไม่ใช่ทุกคนที่ผมลิขิตจะเมตตา ส่งความรักแท้ลงมาให้พบเมื่อแรกเธอ ต้องผ่านความรักกับใครต่อใครต่อใครที่เข้ามา แค่เพียงครั้งแรกเท่านั้นบังเอิญไม่ใช่เธอ พบกันเลิกไปแล้วพบมาครั้งใหม่ไม่ใช่ว่าหลายใจ เป็นเราตามหาคนเดียวที่ใช่ นั่นแหละเธออยู่ที่ไหนมาแต่ฉันรอฉันต้องไปตามหา อยากหยุดแล้วที่เธอคนนี้ Come on be my last love last love I wanna be someone like you Woo. Wanna spend my life with you พี่แบม
โอ้
ไปแล้วนะทุกคนไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวแล้วโอ้
บ๊ายบาย